สวัสดีค่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่ต้อนรับในช่องของ The Highlands ค่ะ ซึ่งจะมาเล่นเกม Going Ball เช่นเคยวู้ฮู้ ซึ่งจะมาเล่นเกม Going Mode อี พี ที่สี่สิบสองนะคะ ตั้งแต่ สี่ร้อยสิบ ถึง สี่ร้อยยี่สิบ นะคะ ไป มาพอดีเลยอะ ไป ไป โอ๊ย อีกแล้วนะ ไป อย่าตายแล้วนะ ไป จะมาตกซ้ำอีก อึ๊บ ไปค่ะทุกคน ไม่ใช่ไปเลยขาดทุกคนขาด ไป ดูเข้ารูเล็ต ไป ไปค่ะทุกคน อึ๊บลงไป เฮ้ยมันเล่นได้ตังค์เยอะจังเลยอ่ะ เอ้า เดินเร็วเกินไปป่ะ ไป ห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบ อึ๊บ โอ้ยมันไม่ได้ตังค์เยอะจังเลยวะ ทุกคนเมื่อกี้ผมพูดคำหยาบค่ะทุกคน เมื่อกี้ฉันบอกว่าวะค่ะทุกคน ถ้าขอพูดคำหยาบเขาขอโทษที ฉันบอกเขาว่าวะค่ะทุกคน ฉันบอกเขาว่า จังเลยวะ ฉันบอกเขาว่าจังเลยวะค่ะทุกคน ฉันขอโทษทีเพราะฉันพูดคำหยาบไปอ่ะ โอ๊ย อีกแล้วนะ ไป เอ้า ในโปรแกรมหนึ่งทำไมโบนี้มันเท่จังเลยอ่ะ เท่มาก เท่มากอ่ะ ชนะ ลูกบอลเกือบตก ไอ้ไม่ใช่ดิบล็อกเกือบตก ได้อะไร อุ้ย บัตรเหล็ก ได้บัตรเหล็กขาดคน ได้บัตรเหล็กได้เท่าไหร่ เก้าพันเจ็ดร้อย โอ้เยอะจัง ต่อไปชาเลยดีกว่า เพราะว่าเบอร์สโบฉันให้แค่ หนึ่งจุดสอง คะแนน แต่เนี้ยฉันให้ ห้าจุดห้า คะแนน อื้อกระโดด ไป อึ๊บ โอ้ หูย สิบ แต่ละ แต่ละสี่ แต่ละสี่ลุย เป็นเป็นเป็นทำไมมากปะ แปดดามึงหยุดหมดโอ้ยทุกคนขอโทษที่ฉันบอกว่าไม่เขาบอกว่ามึงค่ะทุกคนฉันบอกว่ามึง ฉันบอกเขาว่ามึงค่ะทุกคนฉันขอโทษที เมื่อกี้ฉันพูดพลาดไปอ่ะ เอาเครื่องฉันจะดับอ่ะ แต่ละสี่ร้อยสิบได้เมื่อกี้สี่ร้อยสิบได้เท่าไหร่นะ เก้าร้อยมั้ง แต่ละสี่ร้อยสิบได้เก้าร้อยสิบทำไมมึงได้ร้อย ทำไมมึงได้ทำไมมึงได้สิบ น้อยกว่าหากันไปเก้าร้อยเลย หากันไปเก้าร้อยเลยเนาะไป เข้ารูเลตโอ๊ย อีกแล้วนะ ไป อึบกระโดดไป อึบกระโดดอุ้ย แปดสิบ แต่ละสี่ร้อยสิบได้เก้าร้อยสิบทำไมมึงได้หรอทำไมมึงได้แปด ทำไมมึงได้ร้อยทำไมมึงได้แปดสิบ น้อยกว่าหักกันเป็นแปดร้อยสามสิบ หักกันเป็นแปดร้อยสามสิบเลยเนาะ ไป เอา ไปเลยไป เอาเกือบตกแล้วนะเมื่อกี้เกือบตกแล้วไป ที่เกือบตกอุ้ยเอามันก็กระโดดได้ดีนะโอ๊ย อีกแล้วนะ <coughs> ไป ค่ะทุกคน เอา ลืมเก็บตังค์ตรงนั้นแล้วก็แล้วก็เลี้ยวไปตกทำไมล่ะ <coughs> อึ๊บระวังนะ ไม่สมองเขามีให้หลบอยู่อุ้ยโอ้ย น่ะจะมาตกซ้ำอีกซ้ำ ทำไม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 พีนี้มันแบบ มันตื่นตระหนกใจจังเลยอ่ะ โอ๊ยจะตกอีกนานไหมไม่มีตัวเศษแล้วนะ ตัวเศษก็ไม่มี โอเคชนะ เนี่ยพาเลยไม่มีตัวเศษเนี่ยเป็นอะไรมากปะ ได้เท่าไหร่ เก้าร้อยแปดสิบ <coughs> เยอะอยู่นะ เก้าร้อยแปดสิบเยอะอยู่ไปเอ้า ลืมรับตังค์ฉันลืมรับฉันลืมรับตังค์อ่ะ ไม่ใช่ฉันลืมรับเงินเงินที่แบบ ไม่ใช่เงินส่งของฉันนะเงินอันนั้นอ่ะเงินในเกมในเกม มา ได้เท่าไหร่ เก้าร้อยแปดสิบอีกแล้ว ทำไมได้แต่เก้าร้อยแปดสิบแปดสิบแปด นี่ไง อ่าได้หมื่นหนึ่ง ได้หมื่นเดียวทำไมฉันได้หมื่นหนึ่งอ่ะ เข้ารูเล็ต กระโดดอุ้ย ร้อยสามสิบ แต่ละสี่ร้อยสิบได้เก้าร้อยสิบทำไมมึงได้ร้อย ทำไมมึงได้ร้อยสามสิบ น้อยกว่าหักไปแปดร้อยแปดสิบเอ้ยไม่ใช่ดิหักกันไปเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบเลย หักกันเป็นเจ็ดร้อยแปดสิบเลยเนาะ เจ็ดร้อยแปดสิบ ไป ปึ๊บ นี่ไงนี่ไง ไป อุ้ย เกือบตกเลยเอ้าทำไมไม่ไปล่ะ อึ๊บ ไป ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวตีลงไป ชนะสี่ร้อยสิบสี่ มาไปดูที่ได้เท่าไหร่ ได้น้อยไหมได้น้อยไหม โอ๊ยแปดสิบ ทำไมได้แปดสิบจังเลย ต่อไปฉันบอกได้เยอะแล้ว ฉันบอกได้น้อยชอบได้น้อยไหมฉันบอกให้ได้เยอะแล้วก็ได้น้อยอีกแล้ว แต่ที่มันอะเจ็ดสิบสามเลยอะแต่เจ็ดสิบสามเจ็ดสามนั่นแหละเจ็ดสาม ไป ตอนนี้มันอะห้าสิบเก้าเลยอะแบบเนี้ย ห้าเก้านั่นแหละห้าเก้า ไป ระวังระวังระวังขาทุกคนระวัง ปึ๊บ ระวังโดน ไป ปึ๊บ ไปเข้ารูเล็ต โอ้ยแปดสิบ แต่ละสี่ร้อยสิบสามได้ร้อยสามสิบทำไมมึงได้โลทำไมมึงได้แปด ทำไมมึงได้แปดสิบ น้อยกว่า หากกันเป็นห้าสิบเลยหากกันเป็นห้าสิบเลยเนาะ อุ๊ยแต่ได้เป็นโฆษณาสองอันน่ะ แต่ได้เป็นโฆษณา เก้าร้อยแปดสิบอีกแล้ว ยอดที่เราได้แปดสิบเนาะไป อันนี้รวดเร็วอ่ะ เออ ไป ไปเข้ารูเล็ต อึ๊บกระโดด ไป จริงๆมันต้องได้เก้าสิบหรือเปล่า นั่นไง บอกแล้วต้องได้เก้าสิบ อึ๊บกระโดดอุ้ย ร้อยสามสิบ แต่เราก็อยู่แปดสิบเลยเนาะ ไป โอ้ยมันมันแหลกจังเลยฮะไปอะไรบกป่ะ ไปอะไรมากป่ะ ไม่ใช่ไปอะไรบกป่ะ ไปอะไรบก <laughs> ไปอะไรบกป่ะ <coughs> ไป กระโดด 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 คืนชีพ โอ๊ย อีกแล้วนะ จะมาตกสามอีก โอ้ย ตกอีกนานไหม ตกอีกนั่นแหละตกอีกนานไหม ไป อึ๊บอุ้ยเป็นโฆษณาเป็นโฆษณา แล้วพวกโฆษณาตรงกุดตรงกุดกลางเลยนะยากแล้ว โอเค ยากแล้ว แต่ว่าฉันเก็บได้ ไป ไป สี่ร้อยสิบหก ได้เท่าไหร่ เอา แปดสิบอีกแล้ว เอาไปกู้รันไป เอาไปกู้รันอ่ะ จะให้ เก้าจุดเจ็ด คะแนน ส่วน challenge อ่ะ จะให้ สองจุดหนึ่ง คะแนน เพราะฉันไม่ชอบ อันนี้ฉันชอบมากเลยเนาะ ฉันเลยให้ เก้าจุดเจ็ด คะแนน มวยไป มวยกระโดด มวยไป โอ้ย สามร้อย ไป ไปค่ะทุกคน ไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ไป ปึ๊บ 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 ไป ชนะ สี่ร้อยสิบเก้า หรือว่า สี่ร้อยสิบแปด อ๋อ สี่ร้อยสิบเจ็ด โอเค ลืมอยู่ สี่ร้อยสิบเจ็ด ใช่ปะ สี่ร้อยสิบเจ็ด น่ะใช่ด้วย โอ้ย แปดสิบอีกแล้ว ได้แต่แปดสิบ มวยอันนี้อะไรอ่ะ เอา จะมาตกอีก มวย โอ้ยจะเก็บผมก็จะเก็บไม่ได้เนาะ แล้วมันจะเก็บยังไงวะโฆษณาเนี่ยโอ้โหยากแล้วยากแล้ว ไม่เป็นไรไม่ต้องเก็บก็ได้เพราะว่าโฆษณาฉันเหลือเยอะอยู่ เหลือตั้งสิบหกนั่นแหละไม่ใช่เหลือเหลือสิบ ไม่แน่ใจว่าเหลือเท่าไหร่คืนชีพ เออ ไป เข้ารูเล็ต กระโดดอุ้ย แปดสิบ ไอ้จะเป็นอะไรมากปะ ไอ้แปดสิบตลอดเลยเนาะ เวลาเข้ารูเล็ตอะไม่ได้เอาดูได้ไหมไม่ใช่แปดสิบเนี่ย ฉันจะโมโหจริงนะฉันจะต้องโมโหแล้ว ต้องโมโห แปดสิบอยู่ได้ทุกด่านเลย ไอ้ร้อยสามสิบก็ด้วยนะ ร้อยสามสิบด้วย แน่ดูได้ไหม แปดสิบกับร้อยสามสิบอยู่ได้ อันอื่นไม่ได้หรอ แปดสิบอยู่นั่นแหละร้อยสามสิบก็ด้วย อันอื่นไม่ได้หรือไง เป็นอะไรมากไหม หลายรอบแล้ว เรียนแบบหนักสามเก้าไม่ใช่ไหม อีกรอบโมโหจริงด้วย ถ้าทายแปดสิบไม่ก็ร้อยสามสิบอะ โมโหจริงด้วย บอกหลายรอบแล้วว่าจะได้ร้อยสามสิบกับแปดสิบ มันจะได้เยอะเกินไปแล้วนะบอกให้ทางอื่นที่ไม่ใช่แปดสิบและร้อยสามสิบ ไอ้นี่ เคยพูดกี่รอบแล้วว่าจะได้ร้อยแปดสิบเอ้ยไม่ใช่ดิร้อยสามสิบกับแปดสิบ เป็นอะไรมากไหม ต้องให้โมโหจริงใช่ไหม ฉันบอกแต่วันนั้นแล้วว่าจะได้ ว่าจะได้แปดสิบมากกว่าสี่ด่าน แล้วแล้วก็ร้อยสามสิบจะได้มากกว่าสี่ด่าน แล้วก็อื่นๆด้วยห้ามได้มากกว่าสี่ด่านมันซ้ำกันหลายรอบแล้วนะ จะซ้ำกันเลยกันก็หนาซ้ำกันซ้ำกันซ้ำกันอยู่ได้ เอาอันนี้ไม่ซ้ำกันได้ไหม อันนี้ซ้ำซ้ำซ้ำนั่นแหละ อันอื่นไม่ได้หรือไง ได้แต่แปดสิบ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 ร้อยสามสิบร้อยสามสิบ เป็นอะไรมากไหม อันอื่นก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรมากไหม อย่าให้เจออีกรอบนะอีกรอบโมโหจริงด้วย ถ้าอีกรอบนึงไม่บอกแล้วโมโหจริงด้วย ก็ให้บอกกี่รอบเลยว่าอย่าได้ซ้ำกันเนี่ยจะไม่ได้แปดสิบอีก บอกเลยว่าอย่าได้อย่าได้ซ้ำกันซ้ำกันซ้ำกัน มันจะซ้ำอะไรกันหลายรอบนัก โอเคไป ตอนนี้ก็ฉันโดนด่าไปฉันก็ฉันด่าคลิปไปค่ะทุกคนประมาณ หนึ่งถึงสองชั่วโมงเนาะหนึ่งถึงสองชั่วโมง ฉันก็เลยต้องข้ามก่อนค่ะทุกคนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ เพราะถ้าไม่ข้ามเดี๋ยวมันจะ <coughs> เดี๋ยวเวลาอ่านมันจะงานค่ะทุกคน แต่ว่าอย่าได้แปดสิบนะไม่ก็ร้อยสามสิบอะอย่าได้อีกนะไม่งั้นโมโหจริงด้วย อึ๊บ แต่นี้ไม่ได้แปดสิบเก้าเลยแปดสิบเก้าแปดเก้านั่นแหละแปดเก้า ไป เออไปเข้ารูเล็ต อย่าได้แปดสิบกับร้อยสามสิบนะไม่รู้จะได้เท่าไหร่ ถ้าเป็นหนึ่งก็จบแล้ว เออแค่นั้นแหละ เดี๋ยวต้องให้ด่าใช่ไหม ต้องให้ด่าให้บ่น กว่าจะได้กว่าจะได้ไม่ซ้ำเนี่ย เวลาพูดดีพูดอะไร ซ้ำกันอยู่ได้ ซ้ำกันอยู่ได้นั่นแหละ พูดดีก็ได้ซ้ำกัน ต้องให้ด่าให้บ่นเนี่ยกว่าจะได้อย่างอื่น เป็นอะไรมากไหม ถ้าแต่ของซ้ำของซ้ำนี่แหละของอื่นไม่ได้หรือไง จะมาตรงนี้ ถ้าอื่นก็ไม่ได้ต้องให้โดนด่านั่นแหละกว่าจะเก็บได้ ไม่ใช่ดิกว่าจะ กว่าจะตากกว่ากว่าจะไม่ซ้ำเนี่ย เอาแต่ซ้ำกันซ้ำกันซ้ำกันมันใช่ไหม ต้องให้ด่าให้บ่นอย่างเดียว พูดดีก็ไม่ฟัง ไม่เคยจำในสมองเลยเนาะ พูดเลยทำเหมือนเดิม ถ้าได้ เก้าพันเจ็ดร้อย ก็ไม่หมมันก็ไม่หายโมโหหรอก จะพูดอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่าด่านที่เราได้แปดสิบไปแล้ว ถ้าบอกว่าเกียวถ้าได้แปดสิบอีกรอบมันจะโมโหทั้งคลิปเนี่ย เนี่ยแล้วจะเอาไงทีนี้จะเอายังไง จะเอาไงทีนี้ ไม่หายแล้วโมโหเนี่ยไม่หายหรอก เป็นอยู่ได้ เป็นอะไรมากไหม ไอ้นี่ มันนานที่พี่ที่สามสิบเอ็ดเลย ไม่เลียนแบบมาใช่ไหม ไปเลียนแบบมาแน่เลยแบบเนี้ยเลียนแบบมาเนี่ย ไม่เลียนแบบมันก็ไม่เป็นหรอก มันเลยเป็นเนี่ยมันเลียนแบบมาเนี่ย มันใช่ไหม ไม่มีปัญหาหรอกโมโหอะไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่าแต่ที่แล้วแปดสิบไปแล้วแปดสิบอะ <coughs> ไอ้ที่มันเป็นแบบเก็บออมออมสินอะ ไอ้ที่มันเป็นลูกหมูอะ แต่ฉันได้แปดสิบอะไอ้ <coughs> บอกแล้วถ้าได้โมโหโมโหทั้งคลิป เนี่ยเอาจะเอายังไง ทำอะไรทุกอย่างก็ไม่หายหรอก ข้าก็ไม่ได้แล้วตัวเนี้ยข้าไม่ได้ด้วย จะไม่ได้บัตรทองแดงอีก เก้าสิบอีก ไม่หายแล้วโมโหอ่ะไม่หายหรอก เป็นอยู่ได้ เก้าสิบอีกแล้ว เอาแต่เก้าสิบเก้าสิบเป็นอะไรบ้างไหม เนี่ยทำอะไรทุกอันก็ไม่หายหรอก บอกแล้วถ้าได้แปดสิบอีกรอบหนึ่งโบทั้งคลิปอยากเอาไงทีนี้ เนี่ยเนี่ยโดนไปแล้วเอาไงทีนี้ไม่หายหรอก ทำอะไรก็ได้อะ ให้มันหายแต่อีกทีไม่หายหรอก โอ้โหอยู่ได้ เอา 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 เอาฉันได้เกินมาเหรอ เอา เอา ลืมดูลืมดูรีวิวเอา เอา ได้พีนี้ อีพีนี้สี่สิบสามก็อ่านอีกเก้าด่านอะดิ เอา เอาฉันได้ไปถึงสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดเลยเหรอ ไอปีนี้ฉันได้แต่สิบเอ็ดด่านเลยเหรอสิบเอ็ดด่านอะ เอา ย้อนหลังไม่ได้แล้วเนี่ยเอาทำไงอะ โอ้ย ลืมดูเลเวลเลย ลืมเลยอะโอ้ย โอ้ยลืมเลย โอ้โหลืมอ่ะลืม ลืมไปว่าจบแล้วโอ้ย ก็เป็นไงบ้างคะจากที่เราไม่ได้เกมมันบอกว่าสมองก็รีบอยมีที่สี่สิบสอง เดี๋ยวที่ได้ตัวขับไปไปไอ้นี่ เป็นโมอยู่ได้เนี่ยโมโหเนี่ย แปดสิบแปดสิบอยู่นั่นแหละ